We are all cursed. We must strive to make it our blessing.
We're winning this for the core.
Introducing your champion.
I'm Job Master. Wherever we land, we will make it beautiful.
ไม่สนใจลงตึก
Gibraltar wins again.
Let us sit down here.
<laughs>
ไปเลย
Break legs, my friends. Soaring into the heart of the flame. Why not?
ทีหนึ่งเตเรลี่
อะไรน่ะ
Yes, a rival landed close by.
เดี๋ยวเอาก่อนไป
I've got some hits on you.
อุ้ยไอสัตว์กูต่อยกูไอเด็กเหี้ยนี่
Shattered an enemy shield.
ไอ้ทุกคนยี่แล้ว เออเอาวะล่ะ
Enemy down.
Be ready. Broke their shield now.
Change is inevitable, my friend.
โอ้ยก่อแตก
ไปแล้ว
I just make it beautiful.
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย สวยหลิว
Enemy shield broken.
เอามีได้ด้วยว่ะ
หรือเหี้ยอะไรกูล้มนอนอยู่หลัง
I downed an enemy.
Drawing back the veil. Need to compose myself.
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
Reloading. This squad has left this stage with grace.
Nice work.
ไม่วนตายยังใช่ปะ
มึงจะไปไหนตายแล้วตาย
Do not worry, Miss Shay.
แล้ว
I would never let a fellow artist fall.
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ดูถูกเพื่อนกูได้ไงวะเหลวไอ้เหี้ย
Recharging my shield.
ไม่ได้ทุบไม่ได้ทุบ
จะไปไหน
Attention.
เพื่อนกูระดับออสไอ้เหี้ย
There is a new kill leader.
บ่นคุยอะไรได้ฮะ
นี่กูชมมึงอยู่นะเนี่ย
Need to compose myself.
คน อย่างมึงไม่เคยหรอก
เนี่ยกูชมมึงอยู่นะเพื่อนกูระดับออสไอ้ควายเหี้ยป๊อกนั่นหี
มึงหุบปากมันก็ดีแล้วนะ
มันอยู่ข้างล่างเหรอวะ
เดี๋ยวกูดูให้
ไม่เห็นอะข้างบนอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้า
Taking a beat to heal.
ไม่มีได้ไงอะ
แล้วเมื่อกี้มันยิงกับใครกัน
ไม่รู้ดิ
เอออยู่ข้างล่างเด็
ขึ้นไปแล้วเปล่า ขึ้นไปแล้วเปล่าไม่เจออะสแกนไม่เจอ
มานี่ละ
Hostile over there. Target spotted.
เก็บไปแล้วมั้งของกันล่างอะ
Opening fire.
นาย
เอามันล่ะเอามันล่ะ
Enemy shield broken.
นา
เออ
ย
Evo shield here. Level 2.
Reloading.
ขึ้นกูขึ้นได้ปะ
ตายแล้วไอ้เหี้ยนัดหนึ่ง
เอ้า นึกว่า
มันตัดเกาะฉันมา
ต้าต่อยมาต้า
Look beyond the
ต่อยมา
อ้อไม่ตาย
ไอ้เหี้ย
ตาลงมาตาลงมา
ฆ่ามันเด้มึงยิงมันเด้มันจะตายแล้วเออเพื่อนมันอยู่บนตึก มันลงมานี่แล้ว
Shot at.
ตายอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
The whole squad has embraced me.
เมื่อกี้กูเห็นตัวมึงนอนอยู่ข้างบนแล้ว
ฉัน
Good kill.
นั่งตกปลา
Reloading.
Good work, new
อยู่ริม
Recharging my shield.
kill leader.
เอาอะไรนายไปเล่นไป
R99 here.
Recharging my shield.
I need light ammo.
ให้มันเก็บ scope ไปไว้เจ้าวะ
Need to recharge my shields.
ไม่วิ่งขึ้นมา scope หายเลยแป๊บเดียว มันไวจริงเลยไอ้คนนี้
Recharging my shield.
วิ่งเพิ่มมาเก็บ scope แล้วก็วิ่งลงไป อย่าให้รู้ตัวนะมีกัน3คน
ไม่มีกระสุนเลยเหรอ
เอากระสุนอะไรอ่ะกระสุนอะไร
I need light ammo.
เอามา
Light ammo here.
45 seconds. Rings far.
เอาแล้วไอ้เจือมันตายไหนวะทำไมกูเห็นกล่องเดียว
นี่ว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
Heavy ammo here. Helmet here.
ไม่ที่มึงยิงตัวเมื่อกี้
เสีย นี่ไงเสียตรงนี้อ่ะดิ
Dead box here.
เสียตรงเนี้ย
อ๋อเฮียกล่องนึงอยู่นี่สัตว์กูไม่เห็น
เสียตรงเนี้ย
Light ammo here.
แต่กูเห็นกล่องทองข้างล่างอ่ะกูขอไปเช็คก่อนนะ
turbocharger เชื่อกูปะ
โอ้เจาะเกาะเอาปะ
RE45 here.
ไปเล่นปะเจาะเกาะ
เล่น
เอาไว้ยิงเกาะมันเสร็จก็เอาปืนยัด อย่าไปยัดตอน มันมีเกาะนะ
Might be something good.
ไม่คุ้ม
Phoenix kit here.
<laughs>
ไม่คุ้ม
เฮ้ยตอนมีเกาะก็แรงตอนมีเกาะก็แรงไอ้ป๊อก
แรงแต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ดิ
เฮ้ยมึงใช้แม็กหนึ่งรูดทีเดียว ตายได้เลยนะเว้ย
Got an Evo shield here. Level 3.
เกาะขาวที่มึงพูดมา
เออมันแรงแรงขึ้นแรงขึ้นมัน buff มัน buff
เดี๋ยวก็เอา เข้า airdrop
Got an Evo shield here. Level 3.
มัน buff ชิบหายไปวอดเลยที่
ปืนอะไรที่มันมี skin อ่ะเดี๋ยวไม่ก็เอาเข้า airdrop
Crafting, but keeping focus.
เสียงใครวิ่งวะอ๋อโอเคแบบโบ้เงี้ยมี skin ใช่ไหมเอาเข้า airdrop เลย
โคตรเหี้ยไอ้สัส
<laughs> ปืนไหนมี skin เข้า airdrop หมดอะ
Got some extra supplies.
ไม่ได้หรอก
Package being delivered.
เฮ้ยเฮียหลิวเราไปทันได้ไงวะ
Ah, look. Supplies inbound, my friend.
รถกูหา scope ก่อนได้ปะ
I need optics for an SMG.
Target spotted.
โดนยิงไล่อยู่
กูอยากจะบอกว่ามีคนนะแต่กูเคี้ยวหมูกรอบอยู่ ไม่ถนัด
อุ้ยมีคนบิน
เนี่ยมันเห็นเราแล้ว
คนบินมีคนบินไม่เป็นไรแอบหลังบ้านไว้แอบในบ้านไว้
ไม่แอบด้วยกูยืนกลางทุ่งเลยแบบ
ในบ้านไว้ ไอ้มันจะบินลงเรา มันจะบินลงเรา
มาเลยเฮียมาเลยมาเลยเฮียมาเลยไอ้เฮีย
บินลงเรา มันอ้อมมันอ้อมไปแล้วมันอ้อมไปแล้วมันหักหลบมันหักหลบมันหักหลบ ไอ้ไม่หักหลบมันเอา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  มันเอามันเอามันเอา
Opponent over there.
Throwing Arc Star.
มันเอามันเอามันเอามันตั้งหลักมันตั้งหลัก น่าจะขึ้นเรือน่าจะขึ้นเรือมันฝั่งเรือ
หนีอ่ะไอ้เฮียหนีไปตัวหนึ่งอ่ะ
Target spotted.
Rival smoke.
โอ้เปิดกระสุนว่ะ
Opening fire.
ครับกว่า
ไม่มี scope แบบเปิดกระสุน
ข้างหลังเราชุบอะ
ไหนตรงไหน
ตรงนี้เนี่ย แถวแถว เนี้ย
Let's go this way.
ก็ไปดูก่อน
มันชุบอะ เมื่อกี้เห็นรอยชุบ แต่กูไม่ไปอะไกล
เนี่ยจะบอกทำไม
บอกเฉย
มี scope ปะ มันเล็งจนปวดตายไม่มี scope เนี่ย
Extended heavy mag here. Got a hop up here.
My thanks.
เดี๋ยว
Half the squad's left, no time to be tired.
นักว่า มาเพโยได้
บ่น อะไรมึงวะ
Come and get your birthday present.
When you look me in the eye
ฟังเพลงอะไรนะ
ให้กูฟังคลิปที่มึงส่งให้กูปะล่ะ
ไม่ต้อง
เออก็ให้กูฟังเพลงก็ดีแล้วไง
ไม่ต้อง ไปก่อน เงียบกริบ เช็คแป๊บ โอ้ย
มวยอยู่เลยเย้ย
ยังเซ็ตปุ่มอีกอะ
เปล่ากูปล่อยเป็น auto
ติดกำแพงเลย
ทำไมมันนึ่งจนเหรอ
Grappling at a moment more.
เจ็บปะ
อยู่ไหนกันจ๊ะ
Gotta hop up here. Turbocharger.
โอ้ไม่ได้เล่นนะดิ มันไม่มี scope กันจริงเหรอวะ <laughs> กูวิ่งหา scope
Gotta hop up here.
มานานแล้วเนี่ย
Boosted loader. Optics here.
Light ammo here.
เออ
Dibs.
Close range.
ใครมาตายตรงนี้วะ
Phoenix kit here. Gotta hop up here. Turbocharger.
Turbocharger
ว่าจากข้างบน
ใช่เหรอ
อืม มันเหยียบน้ำอยู่ข้างบนอ่ะ
น้ำตก กูดูให้ ใช่เลย
Have it here.
โดดลงเหรอวะ
Round 2, beginning ring countdown.
กระพริบ กระพริบสองจุดว่ะ
อยู่แถวเนี้ย
เอ้ยกระพริบ
เอ้าโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วมันอยู่นี่
กระพริบสามจุดกระพริบสามจุดกระพริบสามจุด
อยู่หน้ากูเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
Opening fire.
Attention,
Enemy shield broken.
101
delivering replicator.
Your veil will fall.
มันเวทเหรอ
เกิดทันนะเฮียอืม
เอ้ยมีตัวห้อยเชือก
แล้วก็
มีตัวโดดลงมาโดดลงมาข้างหลัง
Enemy here.
เฮ้ย
Taking fire.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนจึ๊กเดียวไม่เป็นไรหรอก
ในบ้านเหรอ
เอ้ยบ้านในบ้านในบ้านแถวบ้านแถวบ้าน
เออในบ้าน
แตก สวย
I shattered an enemy shield.
Last member's down.
Shields are recharging.
I'm hurt. Using a Phoenix kit.
มัน SSG กันหมดเลยว่ะที่เดียวกันว่ะ
อืม ขับเดียวกัน
เปลี่ยนปืนดีกว่าว่ะเปลี่ยนเป็น R99 ละ
เอา เหี้ยประตูคุย
เปลี่ยน R99 ละ
Shield battery here.
ยูแบตเตอรี่เฮีย ไม่ชิวแบตกันแล้วเหรอ เก็บนะเก็บแล้ว
เก็บ
เดี๋ยวพ่นอะไรออกมาเต็มเลย
ต้นขยะเนี่ยไหนอะชิวแปดผมไม่ไหนอะ
ไม่มีมีที่ไหนไม่มี
ไม่รู้กูไม่ได้เก็บกูไม่เกี่ยว
Shield battery here.
มีคนเก็บไป
เออตัว นี้มีอีกสองอัน
Shield battery here.
เออ
ข้างหลังยิงกันปะใช่ปะข้างหลังในนี้
มัน เก็บได้ไงวะเฮีย
Hostile spotted.
เออ
Cancel that.
วันนี้พวกกูกำลังดมศพอยู่ดมศพอยู่
<laughs> คัด ของอยู่ไอ้สัส
Rings nearby, 1 minute till close.
ไปเด้ไปเด้2 ทุ่มแล้ววะ
Ring's not too far.
จุกกูจุกกู
45 left.
เดี๋ยวจบนี่กูไปแดกข้าวกันหิวนะ
เออได้
เฮ้ยใครตั้งเสาอ่ะ
พักเบรก อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
ว้าเสียงในฉากเสียงในแมป อีเวนต์ในแมป
เออไอ้ป๊อกตัวนี้R3ตัวหนึ่งกูโคตรสวยอ่ะ
ทำไมอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
เปิดได้ ไม่โคตรสวยเปิดได้
ว่าอะไรลายอ่ะ
อืม
Hostile over there.
ของทอง โอ้ได้ได้ไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ที่ตัวหลักกูไม่เคยได้เลยตัดซื้อเอาเองตลอดเลยไอ้เหี้ย
นี่อะไร
Enemy over there.
สองสี่อ่ะ
This way, perhaps.
สอง
เฮ้ยมันเล่น แบทเทิลแจ็คสัน
เอาหมดกันหมดกันหมดกันหมด
Enemy spotted. They are far.
Getting shot at.
แล้วได้
Enemy shield broken.
ตัวกูออกกู
Taking
กูไปแล้ว
ตัว
ไปกู
ได้ถอยมา
Enemy down.
กลับไป
Listen up, I'm getting shot.
หลังเข้าหลังเข้าเพื่อนเพื่อนหลังเข้าเพื่อนเพื่อนหลังเข้าเพื่อน
เข้าเหรอ
Using a Phoenix
เพื่อนเพื่อนหลังเข้าเพื่อน
เออเราเข้าเราเข้าเราเข้าจริงเราเข้าจริงเข้าจริงเราเข้าจริง
Another squad attacks. I'm recharging my shields.
ถอยมาถอยมาหลังใต้ไป
Portal.
เราเข้าพอเท่าเลยเราเข้าพอเท่า
Just giving my shields a recharge.
มามันมามันมา
เออได้ได้ทันทันอยู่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 
ได้โดนยิงก่อน
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่เฮ้ยเหี้ยไปเร็ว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 
Recharging my shield.
เฮ้ยคนตาม แตกแตกแตกล้ม
Reloading. Down. Pardon me. Using a Phoenix.
ไม่ แตกแตกแตก
I'm taking shots.
ซ้ำซ้ำอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
ไม่ให้กลับ กูไม่ให้มึงกลับไอ้สัตว์
เฮ้ยมีคนขึ้นมามีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
Prevail.
เฮ้ยได้ไอ้เหี้ยกูล้มอ่ะ
แตก
Unveil.
เร็วเร็วเร็วหันมาก่อนแล้วค่อยไปช่วยได้เออช่วยได้ก่อน
Oh yeah, Lifeline's got your back.
ไว้ตีอีกตีอีกตีลงอีกตี
Reloading.
Oh, just giving my shields a recharge.
I'm using a Phoenix kit.
Need to recharge my shields.
กูไม่ให้มึงกลับไอ้สัตว์
Replicator incoming.
ห้าวพวกห้าว
Hey, optics here. Close range.
ก่อนด้วยกัน เอามันยังอยู่กันเหรอ
Shields are recharging.
อ้าวมันยังอยู่ข้างบนอ่ะ
Contact with hostile.
โอเค
มันยังไม่มา
มันยิงใครวะมันยิงใคร
เล่นไก่ตีหนึ่ง
โอเคครบถ้างั้นก็ครบ
ตายแล้ว
Contact with target.
ตายแล้วจบแล้ว
Only one squad left.
ครบตีมั้งขาดรัว
อยู่ในหลุมอยู่ในหลุม
เอ้ยเหลือที่เดียวเหรอ
Your veil will fall.
Throwing Arc Star. Broken
เฮ้ย
เอ้า
enemy shield. I downed an enemy.
เชื่ออะไรวะน่ะ
ไปดิครับไปดิครับฮัลโหล
Reload. Enemy down.
ฮัลโหลเอาเหลือตัวหนึ่งว่ะฝั่งหน้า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 
Broken enemy shield.
1 minute.
เอาเลยละ
Rings near.
ข้ามมันข้ามมันข้ามมัน
ไอ้เหี้ยตายอยู่แล้ว
<laughs> หนีไปแล้ว
อ้าวมันเข้าวาไปอ่ะมันตายแล้ว
เอา
Reloading.
ออกนอกวงกันเลย
มันเข้าวาไปเออ
อ๋อก็ไป
สละชีพแล้วก็
บูลลี่เพื่อนมัน
ว่าไงเพื่อนว่าไงอ้าวไม่
Attention.
มันหนีกูเข้าวาไปไอ้เหี้ย
เพื่อนไปฆ่าตัวตายอ่ะ
<laughs>
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างวะตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำคุย
You are the Apex Champions.
อะไรวะไปไปกินข้าว
มันเหลือประมาณ10มั้งที่กูยิงไปเมื่อกี้
ถึงกับสละชีพเลยวะ
ไอ้เหี้ยกระโดด ถึงกับกระโดดไปตายเลยเหรอวะ
นึกทางออกไม่ออกทางออกที่ดีสุดคือทางตรงไงตรงเข้าประตูเลยเว้ย เอ้ยไปค่อยมาเล่น เสื้อไปซักก่อนดีกว่า มืดแล้ว
Platinum rank. But my work speaks for itself.